รายการเซียนกล้อง เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับผม รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาและเรียนรู้ทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพครับ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้และโอกาสในการพัฒนาทักษะและฝีมือในการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นงานอดิเรกของคุณผู้ชมนะครับหรือว่าอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบกับเรื่องราวดีๆในรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
เหตุการณ์สำคัญอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา โดยเฉพาะที่สำคัญและเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิต เช่นวันเกิด รับปริญญาเกิดขึ้นครั้งเดียว เพราะขี้เกียจเรียนต่อ หรือกระทั่งงานแต่งงาน ซึ่งคนทั่วไปเขาแต่งกันเพียงครั้งเดียว ถ้าใครจะแต่งเกินกว่านี้ ก็ตัวใครตัวมันครับ โดยเฉพาะงานแต่ง หรือเรียกให้หรูว่า Wedding เนี่ย ต้องลงทุนกันหน่อย Wedding House ก็เลยผุดกันเป็นดอกเห็ด เราไปรู้จักการทำงานด้านนี้ด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องของการถ่ายภาพประเภท Pre-Wedding และ Wedding กันนะครับซึ่งจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งแขกรับเชิญของเรานะครับท่านเป็นช่างภาพอิสระนะครับแล้วก็มีผลงานมากมายเลยนะครับรวมไปถึงผลงานเขียนของท่านด้วยนะครับที่เป็นหนังสือที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับคุณสุรเชษฐ์น้ำทิพย์หรือคุณไม้หลักหรือน้ำไม้นั่นเองนะครับสวัสดีครับน้ำไม้ครับ
ครับ
วันนี้ครับมาพูดถึงงานอีกประเภทหนึ่งของช่างภาพ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมสูงเหมือนกันนะครับในเรื่องของงานแต่งงานภาพถ่ายงานแต่งงาน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราก็จะมีประเภทก็คืองาน Pre-Wedding
ครับใช่ใช่
กับงาน Wedding ใช่ไหมครับ มาพูดที่งาน Pre-Wedding ก่อนละกัน
ครับ
ประเภทของงาน Pre-Wedding เนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างครับน้ำไม้
ประเภทของงาน Pre-Wedding เนี่ยจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยส่วนมากจะเน้นเรื่องของการปรับแต่งโทนสีภาพ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการ set up
ครับ
เป็นหลักนะครับ set up หมายในที่นี้หมายถึงว่าตลาดของ Wedding บ้านเราเนี่ยตอนนี้ภาพเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเกือบทุกทุกคน
อืม
นะครับก็คืออาจจะเป็นช็อตเดินชายทะเลจับมือจับนั่งเก้าอี้
อืม
อุ้มโยนโรยดอกกุหลาบ
ครับ
คือเข้าบ้านไหนเนี่ย
ก็คล้ายๆกันคือ feel จะประมาณนี้
จะหลับตานึกออกเลยจะเป็น feel ประมาณนี้หมดเลย
ว่าภาพที่จะเป็นภาพงานแต่งงานนี้ต้องประมาณนี้
ประมาณนี้หมดเลย
ซึ่งภาพ Pre-Wedding นี่จริงๆเขาเอาไปใช้ใช้ในงานแต่งใช่ไหมครับ
ใช้ในงานในตั้งหน้างานแต่งหรือไปติดตามสถานที่ต่างๆในบริเวณงานอะไรเงี้ยครับ
ตั้งหน้างาน หรืออาจจะรวมไปถึงการเป็น Presentation ในงานแต่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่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 
ครับซึ่งแล้วอย่างเงี้ยครับเราเราจะนับประเภทที่มันแตกต่างกันได้ไหมครับเราจะจัดประเภทให้มันได้ไหม
เป็นผมทุกวันนี้ผมจัดประเภทอยู่ เวลาลูกลูกค้ามาติดต่อผมเนี่ย
ครับ
ผมจะถามว่าลูกค้าต้องการแบบ set up หรือแบบ moment
อืม
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยแบบ set up เนี่ยเลิกถ่ายไปนานแล้ว
ก็คือถ้าแบ่งประเภทหลัก ๆ คือแบบที่ set up คือแบบจัดฉากขึ้นมา
จัดฉากขึ้นมาหมายถึงว่า บังคับเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ยิ้ม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ภาษาผมจะเรียกว่า
อันน่ะ
set up
อ๋อ ครับผม
จับนั่งเก้าอี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยเอาไหนลองโยนดอกกุหลาบซิ
อา
อย่างเงี้ยภาษาผมจะเรียกว่า set up
ครับ
set up ทั้งลักษณะการทำงาน set up ทั้ง มุมมองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นภาพตาย
ครับ
ภาพมันจะด้านในความรู้สึกผมและอีกอันนึงจะเป็นเรื่องงาน
เออ
moment ซึ่งเหมือนกับที่ต่างชาติชอบถ่าย
ครับ
ครับ
ก็คือจะใช้อาศัยว่าเป็นช่วงจังหวะ
จังหวะ จังหวะครับจังหวะอย่างเดียวเลย
คือบ่าวสาวอาจจะทำอะไรก็ได้ไม่รู้
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ใช่ดาราไม่ใช่นางแบบ
คือเราอาจ ครับ
การที่เราเอามาบังคับเขาว่ายิ้มหน่อยซิสนุกกันหน่อยซิอะไรเงี้ย
โอ๊ยเขิน
เขินตายเลยครับไม่ได้ครับเขินตายเลย
หน้าเกร็งบางคนนี่ยิ้มมุมปากนี่เกร็งไปหมดเลย
ใช่ครับหน้าเกร็งเลย ในที่สุดในที่สุดความสุขในวันถ่ายมันจะกลายเป็นความทุกข์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะผมส่วนโดยส่วนตัวผมผมจริงๆแล้วเนี่ยผมจะแนะนำลูกค้าที่ทำงานกับผมให้เป็นถ่าย
ครับผม
moment ซะมากกว่า
อืม นะครับ เอ่อ มาพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่ช่างภาพครับต้องรู้หรือว่าต้องทำเนี่ยในการถ่ายงาน Wedding หรือว่างานพิธีการต่าง ๆ เนี่ยมันมี มีรายละเอียดยังไงบ้างไหมครับ?
มีครับ สิ่งที่ช่างภาพสมควรจะรู้เลยคือเรื่องการสัมผัสกับตัวเจ้าสาว ถ้าช่างภาพเป็นผู้ชาย
อาหือ ต้องสัมผัสกับตัวเจ้าสาวหมายความว่าไงครับ?
ต้องต้องไม่สัมผัสครับ ต้องไม่สัมผัสกับตัวเจ้าสาว
<chuckles> อ๋อต้องไม่สัมผัส
ต้องไม่สัมผัสกับตัวเจ้าสาวอันนี้เป็นข้อห้าม
ข้อห้าม
ข้อห้ามอย่างยิ่งเลยค่อนข้างจะรุนแรง
เพราะอะไรครับ?
เพราะว่ามันสร้างความรู้สึก คือต้องต้องยอมรับก่อนว่า ในขณะที่เขากำลังหวานแหววกันอยู่เนี่ยที่มาถ่ายเนี่ย เจ้าบ่าวเนี่ยเขา ระวังภัยค่อนข้างสูง
ครับ
โดยเฉพาะช่างภาพที่สายตากุ้มกิ่ม
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไม่มีสายตา
ืม
กลุ้มกลิ่มเราต้องไม่รู้สึกว่าเราพยายามที่จะสัมผัส เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมออกไปถ่ายงานเสมอเนี่ยผมจะเอาช่างภาพผู้หญิงไปด้วย
ครับ
เพื่อให้เข้าถึงง่ายกว่า
อืม
แล้วสร้างความที่รู้สึกว่าเป็นมิตรมากขึ้นเพราะต้องยอมรับว่าช่างภาพผู้ชายเนี่ย ค่อนข้างจะอย่างผมเนี่ยออกจะแนวทางพระนเรศวรแบบสู้ต่อสู้รบอะไรเงี้ย
ครับ
เออออกน่าจะไม่น่าจะเป็นช่างภาพอะครับ <laughs> น่าจะไปน่าจะไปทำอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ช่างภาพเพราะช่างภาพส่วนมากจะเป็นลักษณะบุคลิกออกอาร์ตอาร์ต
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังเรื่องเรื่องวิธีการพูด เรื่องเอ่อบุคลิกภาพ
ครับ
แล้วบางครั้งเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยค่อนข้างมีอายุ
อือฮึ
อ่าเราต้องระวังเรื่องธีมของเราที่เราให้เขาทำ
ครับ โอ้ บางทีแบบอายุมากจะให้มา โอ้ แบบ <tsk> กอดกันหวานแหววหรือว่า
ใช่ เขาไม่สามารถเขาไม่สามารถเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการศึกษาพฤติกรรม
อะไรงี้ ครับ ครับ
ศึกษาพฤติกรรมว่า ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์แบบไหน
อืม
ชอบอะไร
ครับ
อันนี้อาจจะเกี่ยวโยงไปถึงก่อนที่จะไปเลือกสถานที่ถ่ายด้วยซ้ำมีการพูดคุยมีการเรียกกันมาพูดคุยว่าชอบแบบไหนชอบธรรมชาติชอบภูเขาชอบทะเล
อืม
แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่า อย่าไปบังคับสถานที่เขา
ครับ
เพราะช่างภาพบางคนเนี่ยจะมีสถานที่เฉพาะ ที่ตัวเองเคยไปถ่ายประจำประจำ
ครับ
เหมือนเขาเรียกว่ามุมคุ้นเคย
อือฮึ
บางครั้งเนี่ยลูกค้าไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากไปสถานที่นั้นๆ แต่สำหรับผมผมผมให้คำแนะนำว่าพยายามที่จะถามเขามากกว่าว่าคุณพบรักกันครั้งแรกคุณไปเที่ยวครั้งแรกกันที่ไหน
อืม เพื่อที่จะได้ภาพที่เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์จริงจาก
ประสบการณ์จริงความทรงจำจริงๆใช่ครับ
ลูกค้า จากคู่บ่าวสาวจริงๆ อะนะครับ
ว่าครั้งแรกที่คบกันไปเที่ยวที่ไหนสมมุติไปเที่ยวที่หัวหิน เราก็น่าจะแนะนำเขาว่าเอาไปถ่ายที่หัวหินไหมครับเพื่อไปเหมือนกับย้อนความทรงจำที่ดีแล้ว feeling ในการทำงานออกมาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอบอุ่น
อืม
รู้สึกว่าเออปีห้าปีที่แล้วเรานั่งเก้าอี้ตัวนี้นะมันจะสร้างความรู้สึกที่ดีขึ้นมาเราจะทำงานง่ายมาก
อืม
และเขาจะประทับใจในความรู้สึกของของเขาที่ช่างภาพแนะนำเขาแบบนี้
ครับ แล้วเราเน้นไหมครับว่าเราต้องถ่ายในสตูดิโอ
ไม่เน้นเลยครับ
ไม่เน้นใช่ไหม?
เอ่อผมผมส่วนมากผมแนะนำให้ถ่าย outdoor เป็นหลัก แล้วก็สตูดิโอเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับว่าไปถ่ายรูปสวยงามตั้งหน้างานที่ต้องการความคมชัดนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าในสตูดิโอมันอาจจะไม่ได้
อืม
moment ไม่ได้ feeling เท่ากับแสงจริง
ครับ
นะครับประมาณนั้นหรืออาจจะต้องผสมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ก็คืออย่าง ก็คืออย่างหลักกว้าง ๆ ก็คือเราต้องรู้มารยาทใช่ไหม
มารยาทใช่ครับ
แล้วก็รู้ในเรื่องของหลักคิดที่ว่าเราจะให้คอนเซปต์งานเนี่ยเกิดออกมายังไง
ใช่ครับใช่ครับใช่
นะครับ ทีนี้พอเข้าไปถึงในเรื่องของพิธีการในเรื่องของตัว Wedding แล้วเนี่ยครับ
ครับ
มีมุมมองหรือหลักการในการที่เราต้องทำอะไรในงานที่เป็นช่างภาพ
ในงานพิธีเนี่ยในงานวันแต่งเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำเลยคือเราต้องเก็บช็อตหลักๆให้ครบ
อืม
นะครับตั้งแต่เข้างานเลย
ครับ ครับผม
สมมุติว่าเขาจ้างเราคนเดียว
อือฮึ
สมมุติลูกค้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีงบประมาณที่ประหยัด
ครับ
จ้างเราคนเดียวสิ่งที่เราต้องเก็บเลยคือเราต้องเก็บตั้งแต่แต่งหน้า
อือฮึ
นะครับแต่งหน้ากี่โมงเราขึ้นไปเก็บให้เรียบร้อยภาพแต่งหน้าโดยเฉพาะบุคคลสำคัญที่มาด้วย
ครับ
อันนี้ลืมไม่ได้เราต้องสอบถามให้เรียบร้อยบุคคลสำคัญที่มาพ่อแม่พี่น้องของทั้งสองฝ่ายเราจะต้องเก็บมาด้วย
ครับ
นะครับพอลงมาในงานที่สมุดเซ็นเราต้องเก็บ
อือฮึ
เก็บภาพคนเดินกำลังเดินเข้ามากำลังยื่นกล่องของขวัญให้
ครับ
ภาพหน้าซุ้ม ภาพ ก่อนขึ้นเวทีกล่าวในงานบางงานอาจจะมี Presentation Show
อืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจังหวะที่เขากำลังเหม่อมอง Presentation เราก็อาจจะเก็บภาพในจุดนั้นลงไปด้วย
ครับ
บรรยากาศแขกในงานนะครับพิธีตัดเค้กนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราเก็บ decorate ภายในได้เราต้องเก็บให้ละเอียด
ในเรื่องของการตกแต่งห้อง บรรยากาศทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่องานจบแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องการดูว่า ในขณะที่เขาจ่ายเงินจ้าง organizer
ครับ
มันจะมีระบุรายละเอียดว่าตกแต่งอะไรบ้าง
โอ้เหมือนคล้ายๆว่ามาตรวจงานมา
recheck มาตรวจงานใช่ครับ
recheck เหมือนจะจับผิดนิดนึง
ประมาณนั้นประมาณนั้นซึ่งจริง
<laughs> ประมาณนั้น
ๆ แล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคนอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เขาจัดจ้างไปเนี่ยครบถ้วนทุกอันหรือเปล่า
อา
เราจะต้องเก็บ decorate ภายในให้ครบ
แล้วจริงๆก็คือเราจ้างมาแล้วเราก็อยากเห็นบรรยากาศงานของเราทั้งหมดด้วยนะครับว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วเขาก็อยากเห็นทั้งหมดเลย แล้วก็แขกใครไปใครมาเขาอยากเห็นทั้งหมด
ครับ อานะครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับเราไปพบเรื่องราวดีๆนะครับจากอาจารย์สงคราม โพธิ์วิไลกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับน้าไม้กันต่อครับ
ฝุ่นติดอยู่ที่เลนส์นะคะอาจารย์ เป่าแล้วก็ไม่หาย จะต้องล้างเลนส์ด้วยหรือเปล่า
การที่เราบุกป่าฝ่าดงไปถ่ายภาพ การที่เรายืนอยู่ในที่ฝุ่นละอองแล้วไปถ่ายภาพ แน่นอนครับ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างติดอยู่ที่เลนส์ก็ได้ ส่วนใหญ่เลยนะครับ คือติดด้านหน้า ติดด้านหน้านี่ไม่ค่อยมีปัญหาครับ เราก็มีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งครับ ที่เราใช้ติดตัวมาครับ ก็คือสิ่งนี้มีทั้งแปรงแล้วก็ถ้าจะเป่าลมอย่างเดียวก็ได้นะครับ เราก็ลองดูก่อนครับ เป่าลมฟืดฟืดฟืด ออกไหม ถ้ายังไม่ออกมันติดแน่น เราก็ใช้ ขนแปรงนี่นะครับนะครับ เราก็เป่าเป่าไปด้วยแล้วบีบไปด้วย แต่ข้อสำคัญนะครับ แปรงที่เป่าที่บีบเนี่ยอย่าเอามือมันๆไปจับมันนะครับ เดี๋ยวมันมาโดนขนแปรงแล้วมาโดนที่หน้าปรินเตอร์หรือหน้าเลนส์ก็ทำให้มีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เป่าไปแบบนี้นะครับ ฝุ่นที่ติดอยู่ที่เลนส์เนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่ผมเคยเรียนให้ท่านได้ทราบว่าบางทีมันติดอยู่เม็ดสองเม็ดเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรละครับนะครับ แต่ว่าถ้ามันรำคาญตาก็เป่าออกซะเถอะครับ ก็จะได้ภาพที่ดีขึ้นมาได้นะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ถ่ายภาพย้อนแสงมันก็อาจจะมีปัญหาด้วยเหมือนกันครับ แต่สมควรที่จะล้างมันไหม ถ้าไม่จำเป็นก็ต้องไม่ต้องล้างละครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เป่าเอา หรือท่านจะไปซื้อแปรงจากร้านขายเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ที่เป็นแปรงขนกระต่าย หรือว่าเป็นแปรงขนอูฐนะครับ ที่นิ่มๆนะครับ มาปัดๆเอาก็ได้ แต่ข้อสำคัญว่าหลายท่านผมเห็นนะครับ เวลามีอะไรติดหน้าเลนส์ก็ชอบเอาปากเป่า เวลาเป่าปากไปเนี่ย มันอาจจะมีน้ำลายเรากระเด็นลงไปก็ได้ ข้อนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังด้วยนะครับ เพื่อการถ่ายภาพที่ดีในอนาคตเลนส์สะอาดดูแลนิดหน่อย แต่ไม่ต้องถึงกับไป ตั้งอกตั้งใจที่จะไปแคะไขมันออกให้ได้นะครับ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับถึงเรื่องของการถ่ายภาพงาน Pre-Wedding และก็งาน Wedding กันกับน้ำไม้นะครับคุณสุรเชษฐ์น้ำทิพย์นะครับน้ำไม้ครับมาพูดคุยกันต่อครับถึงเรื่องการถ่ายภาพในลักษณะนี้ผมจะรบกวนถามนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ย มีธุรกิจในเรื่องของการถ่ายภาพในลักษณะนี้เยอะมากค่อนข้างสูง
ครับ
ในความคิดของน้ำไม้เนี่ยมีเหตุผลอะไรครับทำไมถึงได้การเติบโตของธุรกิจนี้มันสูงขนาดนี้ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความสวยงามอะ เป็นเรื่องของความสวยงาม
ครับ
เป็นเรื่องของการบันทึกความทรงจำที่ดี ธุรกิจถ่ายภาพก็เลยเติบโตตลอดเวลา
อืม
ไม่มีการหยุดอยู่นิ่ง
ครับ
ตราบใดที่ยังมีความรัก
ครับผม
ตราบใดที่ยังมีการแต่งงานเกิดขึ้น
อืม
มีงานพิธีเกิดขึ้น ยังไงวงการช่างภาพก็ยังอยู่ได้อีกนาน
แต่ผมก็เห็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร วิวัฒนาการของการถ่ายภาพ หรือว่าผลงานต่าง ๆ ที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่มีความก้าวหน้าขึ้นมาเรื่อย ๆ และมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ๆ อันนี้ใช่ไหมครับ?
ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในเชิงที่ดี แล้วก็ลูกค้าเห็นสิ่งสวยงามครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ยุคนี้เป็นยุคดิจิทัล
อืม
ก็ใครๆก็สามารถหยิบจับ
ครับ
ได้ในราคาที่ไม่สูงนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อหยิบจับมาแล้วเนี่ยก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามันทำให้วงการกล้องวงการถ่ายภาพพัฒนามากขึ้น
ครับผม ซึ่งก็จะได้มุมมองใหม่ ๆ ออกมาจากช่างภาพในแต่ละคนที่เกิดใหม่ขึ้นมาด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เลยพอเกิดปัน เอ่อ เกิดช่างกล้องช่างภาพใหม่ ๆ ขึ้นมามากมาย อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะย้อนกลับไปพูดถึงว่า ถ้าเราจะทำงานในลักษณะเนี้ยสักงานหนึ่งเนี่ยครับ เขาจะต้องเตรียมตัวที่จะต้อง ต้องวางแผนวางการบ้านเหมือนกับว่า เอ๊ะ ตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าเราจะถ่ายงานแบบเนี้ย ลักษณะเนี้ยครับ เขามีลำดับไหมครับ ง่าย ๆ ว่าคนจะเริ่มต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เขาต้องทำอะไร
ในการเตรียมตัว
ครับ
ต้องถามก่อนว่าเรากำลังจะพูดถึงในสเกลอาชีพเลยหรือเปล่า
อืม
ถ้าสมมุติเราจะพูดถึงในสเกลอาชีพเลย
ครับ
นะครับสำหรับคนที่อยากจะก้าวขึ้นมาสู่มืออาชีพ
ครับ
ว่าเมื่อเราออกถ่ายงานหนึ่งงานเนี่ยสมมุติเป็นงาน wedding ที่เรากำลังคุยกันเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
สิ่งที่ต้องเตรียมตัวอันดับแรกเลยนะครับคืออุปกรณ์
ครับ
อุปกรณ์นี่สำคัญที่สุดเลย
ต่างจากการถ่ายภาพทั่วไปไหมครับ?
ค่อนข้างต่างสำหรับคำว่าถ่ายอาชีพ อุปกรณ์ในที่นี้หมายถึงว่าในการถ่ายรูปหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีมันไม่ใช่แค่กล้อง
อืม
เราจะต้องมีการ์ดสำรอง
ครับ
เพียงพอนะครับเราจะต้องมี portable portable นี่คือเครื่องสำรองข้อมูลนะครับเราจะต้องมีเครื่องชาร์จถ่าน
ครับ
นะครับเราจะต้องมีแฟลช
อืม
เราจะต้องมีแบตเตอรี่แพ็ค
ครับ
นะครับพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็ต้องศึกษามุมมองก่อนที่งานจะเริ่มจริง
อืม
นะครับว่ามุมไหนเจ้าบ่าวจะต้องเดินลายไหน
อืม
ไฟจะส่องเข้าทางไหน
ครับ
โมเมนต์ต่างๆจะเกิดขึ้นตรงไหนเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะร้องไห้ตรงไหน
ครับ
พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวน่าจะนั่งตรงไหน
อืม
แล้วมองมุมไหนสิ่งเหล่านี้
อัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดไว้ หรือว่า
ต้องคิดไว้ครับเตรียมการล่วงหน้าไว้
เราคิดเองเราต้องมองเอง
เราต้องมองเองครับเพราะว่ามันจะมีอยู่แล้วว่าเราสามารถสอบถามได้มันจะมีชาร์ตงานออกมา
กำหนดการว่า
กำหนดการออกมาว่าโต๊ะนี้คือโต๊ะพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการแต่งงานให้เราระลึกถึงเลยว่าช็อตสำคัญที่เราจะต้องเก็บเช่นเจ้าสาวร้องไห้
อ่าว่าจะเป็นอะไรบ้างครับ ครับ อืม
ช็อตอย่างนี้พลาดไม่ได้ครับ
ครับ
ช็อตที่ร้องไห้คือช็อตไหนช็อตที่พ่อแม่เจ้าบ่าวหรือพ่อแม่เจ้าสาวอาจจะเดินมาลูบหัว
อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดไว้ก่อนว่าช็อตแบบไหนบ้างที่จะร้องไห้
ครับ
แล้วเราก็เตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
ประมาณนี้ครับ
โอ้ บางทีช่างภาพหลาย ๆ ท่านก็อาจจะสงสัย โอ้โฮ ต้องคิดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถ่ายภาพงานแต่งงานนะ
ต้องคิดเยอะขนาดนี้ไหมถ้าต้องการเป็นช่างภาพที่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ต้องคิดครับ
ต้องคิดให้ละเอียด
ต้องคิด ให้ละเอียดมากกว่าคนอื่น
เออ
เพราะอย่าลืมว่าการถ่ายภาพทุกวันนี้มันคือการแข่งขัน
ครับ
ถ้าคุณไม่เป็นผู้ที่นำไปก้าวหนึ่ง คุณก็จะเหมือนคนอื่น
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเหมือนคนอื่น คนที่ถูกราคาถูกกว่าเขาก็จะเอาไปกิน
อืม ใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วใน ในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับ นอก นอกจากในเรื่องของฝีมือ หรือว่ามุมมอง หรือการวางแผนที่เราเตรียมงานมาแล้วเนี่ย บางครั้งเราต้องรับมือกับลูกค้าที่หลากหลาย
ใช่ครับ
มีข้อคิดยังไงครับในการ
ลูกค้าที่หลากหลายโดยผมเนี่ยเคยเจอประสบการณ์เข้ากับตัวเองแบบ
ครับ
หนักๆมาประมาณสักครั้งสองครั้ง อ่า บางงานเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาติดต่อเรา
ครับ
ด้วยหน้าที่เราเป็นช่างภาพเมื่อเราไปปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องถ่ายเก็บบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องให้ครบ
ครับ
บางครั้งเนี่ย ด้วยความที่พ่อแม่พี่น้องฝั่งผู้หญิงคนใดคนหนึ่ง อ่า เป็นคนที่ อ่า อาจจะเป็นผู้ใหญ่ อยู่ในสังคมบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการถ่ายรูปท่านเนี่ยต้องระวังบ้าง
ครับ
ต้องระวังนิดนึง
อืม
คือถ่ายแต่พองาม
ครับ
นะครับ เพราะบุคคลเหล่านี้เขาอาจจะค่อนข้างระวังตัวในการที่จะโดนอะไรถ่ายรูปเยอะๆเพราะฉะนั้นเราเป็นช่างภาพเราต้องรู้จักใช้ไหวพริบในการทำงาน
อืม
คนที่ระวังตัว คนที่ป้องกันการโดนถ่ายรูป คนเหล่านี้เราอาจจะต้องหนึ่ง อาจจะงดการใช้แฟลช
ครับ
หรือผู้สูงอายุในงานมีผู้ ผู้สูงอายุที่อายุระดับ เจ็ดแปดสิบ ขึ้นไปที่เข้ามาร่วมงาน ซึ่งมีทุกงาน
ครับ
อย่างบุคคลเหล่านี้ถ้าหลีกเลี่ยงการใช้แฟลชได้เราสมควรจะเลี่ยง ซึ่งตรงนี้ ถามว่าระบุได้ไหมไม่ได้ แต่ต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองสอนว่าบุคคลใดบ้างที่เราสามารถถ่ายได้พร่ำเพรื่อ
ครับ
บุคคลใดบ้างที่เราสามารถถ่ายได้แค่ช็อตสองช็อตแล้วต้องจบ
ครับ
ตรงนี้สำคัญครับ
อืม นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุม หนึ่งแง่คิด
ครับ
นะครับ ทีนี้ถามให้ตรงประเด็นไปเลยว่า ถ้าสมมุติว่าธุรกิจเนี่ยมันเปิดเยอะมาก
ครับ
เราอยากให้โดดเด่นกว่าคนอื่นเขา ทำยังไง?
ผมคงตอบในมุมของผมนะครับ
ครับ
ที่ว่าทำไม ค่าตัวที่ทำทุกวันนี้ในส่วนของผมก็ถือว่าค่อนข้างสูง แต่ทำไม ลูกค้าถึง ให้ไปถ่ายค่อนข้างเยอะ
ครับ
ผมเลือกที่จะถ่ายงานโมเมนต์เป็นหลัก
ครับ
เพราะงานโมเมนต์เป็นงานที่ยากต้องบอกเลย
อืม
งานโมเมนต์เป็นงานแก้ปัญหา ที่ดีมากสำหรับลูกค้าที่อายกล้อง
ครับ ผมรบกวนขอดูตัวอย่างงานโมเมนต์ได้ไหมครับน้าไม้
เพราะเป็นการจับจังหวะ อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับอย่างอย่างอย่างภาพนี้ครับ อ่าเป็นภาพที่ ลูกค้าที่แข็งมากในเรื่องการแสดงออก
อืม ครับ
เพราะเขาอายกล้องเพราะเขาเป็นค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บริหาร
ครับ
อย่างนี้ครับ ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงผมก็เลยบอกว่า บอกญาติพี่น้องนะครับแล้วแล้วกล้องเพื่อนๆ ที่เขาคอยมาตัดหน้าเราตลอดเวลานะครับสิ่งเหล่านี้ก็สำคัญเหมือนกันเราต้องเคลียร์ให้หมดว่าเวลาเราทำงานกล้องกล้องญาติพี่น้องเขาเนี่ยอย่าอยู่ในไลน์ที่เราทำงาน
อืม
แล้วปล่อยให้คู่บ่าวสาวเวลาถ่าย wedding อยู่กันตามลำพัง
ครับ
อย่าให้ญาติพี่น้องเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะบางครั้งในมุมนั้นกำลังเราจะเก็บบรรยากาศ
อืม
อย่างเนี้ยอย่างงานเนี้ยผมก็บอกเขาว่าญาติพี่น้องออกห่างกินข้าวกลางวันพักเที่ยงก็ไม่ต้องกินร่วมกันให้เขากินกันแค่สองคน
ครับ อือฮึ
เราก็ได้ภาพตอนที่เขากินป้อนอาหารเนี่ยผมก็แอบถ่ายเอา
ครับ
ซึ่งตอนพักเที่ยงเนี่ยเป็นเวลาที่เป็นเวลาที่สวยงามของผมเลยผมจะไม่กินข้าวเที่ยงเวลาทำงานผมจะกินเช้าแล้วทีมืดเลย
อืม
เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาทานข้าวด้วยกันหรืออะไรด้วยกันคนที่เพิ่งรักกันเนี่ยเขาจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแย่กันตลอดเวลา
อย่าง อย่างงี้คือการที่เป็น moment เนี่ย การถ่ายภาพแบบ moment เนี่ย คือเหมือนเราแอบถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม?
แอบถ่ายแบบไม่ตั้งใจเพราะจะได้ความเป็นธรรมชาติของเขาอย่างภาพนี้นะครับ
ครับ
อย่างพอสักพักเขาก็มานอนเปลอย่างภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
อ่า แล้วก็
คือถ้าสังเกตนะคุณผู้ชม อย่างรอยยิ้มเนี่ย มันก็ออกมาเป็นธรรมชาติจริง
มันจะธรรมชาติใช่ครับมันธรรมชาติอย่างเงี้ยครับผมบอกให้เขาเดินลงทะเลผมก็แอบยืนอยู่ข้างหลัง
ๆครับ ครับ
เขาก็ถือรองเท้าให้เจ้าสาว
ครับผม
อย่างภาพนี้มันจะเห็นถึงความความความเอื้ออาทร
อืม
นะครับที่ผู้ชายถือรองเท้าให้มันดูน่ารักซึ่งเจ้าตัวเขาไม่รู้เขาไม่รู้แม้กระทั่งตอนที่ถ่ายพอออกมาเขายังงงว่าเอามีภาพนี้ด้วยเหรอ
อืม ครับ อา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างภาพนี้ครับอย่างภาพนี้ผมให้เขาเล่นอยู่กลางหญ้า
ครับผมอ้อนี่ภาพนี้ภาพนี้สวยนะครับ
เหมือนกับเต้นบัลเล่ ครับเหมือนเต้นบัลเล่อยู่กลางหญ้าแล้วก็อ้าวหงายหน้าหงายหลังผมก็ปล่อยเขาเล่นกันแล้วผมก็ใช้จังหวะถ่ายเอา มันจะได้ฟีลลิ่งของความรู้สึกที่แท้จริงออกมา
โอ้ถ้าเกิดว่ามาบอกเขาว่า อา ช่วยเอนตัวมาด้านนี้หน่อย โอ้ ผมว่าหมดหมด
มันแข็งมันหมดเลยนะครับ
หมดนะครับ หมดความรู้สึก
อ่ะอย่างภาพนี้
ครับ
พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเรารู้ว่าตอนเช้าเราจะได้อะไรเอาพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้เราก็จับเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปยืน
อืม ครับ
ยืนแล้วก็ถ่ายเป็น silhouette โดยที่ให้เขายกยกช่องแขนให้พระอาทิตย์ลอดช่องแขนออกมาแล้วทำเป็นแฉกอะไรเงี้ยเราก็ดีไซน์งานออกมา
อืม ครับ
อะไรเงี้ย
สวยงามมาก เพียงเท่านี้เนี่ยงานก็ออกมาโดดเด่นได้แล้วแล้วเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้
ใช่ครับ ใช่
นะครับ อะ สุดท้ายนี้ครับ อยากจะให้น้าไม้นะครับ ช่วยฝากเทคนิคหรือคำแนะนำดี ๆ ในการที่จะประสบความสำเร็จสำหรับการเป็นช่างภาพงาน Wedding แบบนี้ด้วยครับ
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับกับการถ่ายงาน Wedding นะครับคือศึกษาอิริยาบถของคู่รักคู่นั้น
ครับ
ให้อย่างถ่องแท้นะครับสองเราอย่าบังคับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราสั่งแล้วเขาทำไม่ได้ให้เราหยุด
อืม
แล้วเปลี่ยนเรื่องแล้วชวนคุยแล้วไปถ่ายช็อตอื่นก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาถ่ายอีกที
ครับ อืม
ญาติพี่น้องที่ไปในวัน Pre-Wedding ที่ถ่ายงานต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามจงให้ระลึกไว้เลยว่าคนเหล่านั้นคือคนสำคัญของเขา
ครับ
ในการส่งงานถ้าเรามีภาพเบื้องหลังที่เป็นญาติพี่น้องเขาส่งปนไปด้วยนอกเหนือจากที่เขาจ้างเราแล้วเขาจะมีความรู้สึกประทับใจกับเราซึ่งเรารู้สึกว่าดูแล และ take care คนรอบข้างเขาด้วยนะครับแค่นี้คุณก็จะซื้อใจของลูกค้าได้แล้ว
ครับ โอ้ ครับผม นั่นก็เป็นเทคนิคแล้วก็คำแนะนำดี ๆ นะครับ จากน้าไม้นะครับ หรือคุณสุรเชษฐ์ น้ำทิพย์ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้าไม้มาก ๆ เลยครับที่มาร่วมพูดคุยกันครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิค และก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆนะครับที่ดีๆนะครับของวิทยากรแขกรับเชิญของเราทุกๆท่านนะครับ ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ รายการเซียนกล้องครับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่พลาดการชมรายการไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามนะครับ อยากชมรายการย้อนหลังนะครับ หรืออยากได้ข้อมูลจากทางรายการเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูแล้วก็